ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะมา พบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะส่งมาแล้วพี่น้อง
แล้ว คือตัวใด
ครับ เมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่สิบแปดมีนาคมหกเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ดห้า
ลาวพัฒนาออก หกเจ็ดแปด
นี่เป็นในห้องครับ
สามศูนย์สอง ครับเลขล่างก็ออกแปดสามเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเป็น
ครับเป็นจังไดเนาะมีผู้โศกผู้มานบ่เนาะกับเซียนหนองคายนะครับ
อืมตอนนี้
นี่ครับของเซียนหนองคายงวดวันจันทร์ที่สิบแปดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด แต่ว่าชุดเต็มเพิ่นมีเจ็ดแปดเก้า สามสี่ห้า ครับเพิ่นก็เน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับเนาะก็ปรากฏว่าเขามาแปดสาม ครับเพิ่นเน้นให้เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่ เข้าตรงๆแปดสามล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อเตรียมพามาตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เปิดกล้องแล้วบ่มื้อนี้
ครับผม
ฝนตกข้าวเดียว
เอามื้อนี้มาน้ำกันกับทีมงาน
ครับอ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง
ครับบ่าวแหลมพารวย กับ
เซียนนาดี
เซียนนาดี
บ่บ่ว่าบ่ว่าเพชรนาดีคือจั่งปู่
พารวย ครับ
ฤาษีตั่ว
วัน วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมว่าแหลมเขียนผิดเด้อพี่น้อง
พุธที่ยี่สิบ
คลิปหนึ่งนะครับผมคลิปพอแต้มไปใส่วันศุกร์ที่ยี่สิบครับผมขอกราบประทานอภัยครับผมฝากข่าวไป <laughs> หาพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามกันนะครับเนาะ เป็นหยังขึ้นนั่นตะวันศุกร์บ่เนาะคือเขียนวันศุกร์เนาะ
เหี้ยไว้เห็ดปวกฝนตกคืนเดียว
พี่น้องของแท้ต้องมีเสียงไก่ขัน ไก่กระตาก
ปวกขึ้นบ้านหลังนี้คือ
เฮ้ย
ฝนตกข้าวคืนเดียวนึง ปวก กินไว้ดี
โอ้แสดงว่าข้างในมันคักแล้ว
ดูนะ
ก็ลองซ้ำนี่เห็นซ้ำนี่
แล้วมันก็งาม
ข้างในเบิ่งบ่ได้แล้ว ซุ่มขางซุ่มขาวซุ่ม
ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ
เรื่อง
ที่
ขยายแล้ว
ครับบนล่างวิ่งรูด
ส่วนมากมันจะมาออกคืนมาออกเนี่ย มาประกบใส่ใช่ไหม เปลี่ยนตัวเดียว
หมดก่อนมันก็
ครับ
โอ้นี่
งวดนี้ให้สี่กับหกแล้วพี่น้องเนอะเลขวิ่ง
ตัวนี้มันบ่เคยออกมันออก
ครับมาเบิ่งชุด ชุดเต็มของเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ชุดเต็มของเพิ่นสิมี สี่ ห้า หก นะครับแต่ว่าเพิ่นเอาที่สี่กับหก ครับวันนี้สวด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ประเด็นที่สี่กับหกนะพี่น้องเด้อบัดนี้จับคู่ นะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ครับ สี่สอง ครับ วันนี้ลักหกนะพี่น้องเด้อ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับ แต่ว่าลักหา เอฟ ซี มักกระจับเอาเด้อครับเด้อห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง นะครับ อันนี้เพิ่นให้มาจังสี่ เอาก็ลงไปตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันจับเบิดมันก็จะได้เก้าชุดมันก็จะหลาย ครับบัดนี้ส่วนตัวกันนะพี่น้อง เพิ่นไก่มากคือเก่า กันเบิ้ล สองสอง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะครับ กะเบิ่งไว้พี่น้องกันเบิ่นเทื่อมันเป่ามันเบิ่นเนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวเน้นเพิ่นพี่น้อง ครับเน้นนี่คือเก่าพี่น้องสี่หาง เอาขอให้ปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะขอให้เข้าตรงๆอีก นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบมีนาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ขับบนล่างวิ่งลูดสี่กับหกนะครับ ขับชุดเต็มเพิ่นก็มีสี่ห้าหกแล้วพี่น้องเด้อศูนย์หนึ่งสองคัน เอฟ ซี มากลักหากระจับเอา ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองพี่น้องแต่เพิ่นให้มาจังสี่เนาะครับเนาะ ส่วนตัวกันเบิ้ลกะ สองสองศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเน้นที่สี่ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่ง ครับคอยปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะเข้าตรงๆอีกเด้อเซียนหนองคาย เอฟ ซี ก็สิได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาฉะนั้นแล้วเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเออพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีก เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
อ่ะ